เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่ ยำวุ้นเส้นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องนักเลงพอ สูตรสาวลาวจ้ามากินกันเลยจ้าพี่น้อง อ้าว กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุขผู้สุขคนเด้อจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคู่สุขคนอย่างเป็นทางการเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องยำวุ้นเส้นสาวน้อยกะ ลงมือกันเลยพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวแล้วมาเด้อพี่น้อง เอฟซีที่นะจ้าพี่น้องบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีเด้อจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
ทุกๆคนเด้อ
นี่เห็นบ่ จะแซ่บบ่พี่น้องเฮ็ดเองแซ่บ เนี่ยผักก็มี ผักขาเนาะพี่น้องแล้วก็ผักกาดขาวนี่หิวข้าวแห้งแล้ว ลงมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คำแรก มาเด้อ นี่ คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆคือเก่าคือเก่าพี่น้องสาวน้อยคนเก่าล่ะ อือหือ อือหือ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนี่ กินคำใหญ่ๆเลย อืม อืม อือหือ แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม เป็นคนที่มักกินผักคะบ่ว่าสิกินหยังก็ช่าง ต้องกินผักคะ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าพี่น้อง เวลาบ่ใส่มือมันบ่ถนัดแหม กินหยังก็บ่แซ่บอืมมาพี่น้องมาคำใหญ่ๆโลดพี่น้องอ้าปากกว้างๆโลดพี่น้อง กินให้มันแซ่บๆกินให้มันถึงใจถึงอารมณ์ไปเลย อือหือ อือหือ สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง กินยากไหม อืม แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้องนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คำใหญ่ๆคือเก่า อืม แซ่บ เมนูง่ายๆพี่น้องเฮ็ดกินง่าย ในช่วงโควิด ไปไสมาไสก็ยากลำบากหลาย อืม ช่วงโควิดนี่จะแม่นใช้ชีวิตลำบากพี่น้อง วันๆกินแต่มาม่า ต้มมาม่า ตำมาม่า อืม ผัดมาม่า เอาอยู่นี่แหละ ไปใช้ก็บ่ได้ ย้าน อืม มื้อนี้ก็เลยกินยำวุ้นเส้นคือเก่า เส้นคือเก่าล่ะพี่น้อง หนีบ่วิดดอก ยุคโควิดน่ะ กินได้แต่เส้นนี่ล่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ ไปลงตลาดก็บ่ได้ไป อืม แซ่บ คนทางบ้านก็โทรว่า เมื่ออยู่บ้านเฮาเด้อลูกว่าซั่น อืม อย่างน้อยอยู่บ้านเฮาบ่มีเงินอันใช้ก็พอมีข้าวกินเด้ อยู่นี่ก็บ่มีเงินกินข้าวก็อยู่ยากเลยเด้พี่น้องเนาะ ยุคโควิดนี่อันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพงเด้พี่น้อง เดี๋ยวเงินเก็บก็สิบ่มีพุ่นล่ะ อืม มีแต่แนวแพงๆอยู่เนาะพี่น้อง เพราะหยังถึงแพงโรงงานนั่นก็ปิดโรงงานนี่ก็ปิดเผลอๆสิบ่มี ทางแนวสิกินพู้น อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อ้าปากกว้างๆกินแซ่บๆพี่น้อง อืม อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาเด้อลูกเพิ่นว่าเด้ ผู้ใหญ่เพิ่นว่า ดูแลเจ้าของดีๆเด้อว่ะอืม อย่ามัวแต่หาเงินหลายเพิ่นว่าซี้เดะ คันมันยากหลายก็ให้เมืออยู่บ้านเฮาเพิ่นว่าอืม ก็อยากเมืออยู่ดอกแต่ เนาะ เมือแล้วก็จักสิเฮ็ดหยังแม่นบ่พี่น้อง คนมันเคยเฮ็ดงาน ได้เงินเดือน เมือบ้านก็สิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเท่านั้นแหละ หาเห็ดหาหอนขาย แบบ กินไปจ่มไป กินไปจนไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ อืม ครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง กินข้าวกับอันยำวุ้นเส้น อ้าปากคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อื อืม อืม มักแห้งเลยผักขา แซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ถามว่าสิกินหมดบ่ยำนี่ กินมักเล่น ผิวงามพี่น้อง คันผู้ใดงามแล้วก็บ่ต้องกิน ผู้ใดอยากงามก็กินมักเล่น แซ่บคักพี่น้อง เสียงรถก็บึนบันบึนบันอยู่พี่น้องเอ้ย บ้านอยู่บ้านอยู่ข้างถนนเนาะ อืม เผ็ดคัก อืม เผ็ดเด้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับยำวุ้นเส้น สดน้ำพี่น้อง อืมแซ่บ แซ่บ แซ่บคัก อืม เผ็ดแห้งอีหลีพี่น้อง เอาสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุขุทุกคนเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้เอาลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ สุดท้ายแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย